มนายตนะใจก็กระทบกับธรรมอารมณ์นี่เรียกว่าอายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดผัสสะ ผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนา
ช่วงเช้า
สบายไม่สบายไม่สบาย
ทำพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา ให้แก่โยมพ่อสวัสดิ์รังสี โยมแม่แดงรังสี ซึ่งเป็นอุบาสกอุบาสิกา ในสายพระอาจารย์สมบัติฐานิโยนี่แหละ อยู่นู่นบ้านโพห้วย ตำบลเมืองบัวอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งพระอาจารย์ก็เคยไปปฏิบัติธรรมที่บ้านท่านในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดท่าเรียบ ตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าโรคมะเร็งของท่านก็ดีขึ้นมากแล้วครับจนจะหายหมดแล้วครับตั้งแต่ระยะที่สาม จะขึ้นระยะที่สี่ครับมาตรวจเจอแล้วก็รักษาตัวมาเรื่อยๆ ในระยะเวลาสี่ปีครับ ตอนนี้หายดีแล้วครับ <laughs> เดินเหินได้มาร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นบุญเป็นกุศลของท่านเองครับเพราะว่าเป็นผู้อยู่ในศีลในธรรม สวดมนต์เจริญจิตภาวนาเป็นประจำครับ ออยู่ที่บ้านโพห้วยนั่นแหละบ้านของท่านเอง ถึงจะมีโรคภัยไข้เจ็บ สองตายายนี้ก็ดูแลกันดีนะครับ อยู่สองคนตายายอายุหกสิบกว่าปีทั้งสองคนเลย
เช้านี้ มีข้าวต้มยาคูครับนี่ แล้วก็ข้าวจี่ครับข้าวจี่สองชิ้นเช่นเดิมครับนี่ แต่ผมเอามาเผื่อตะคานด้วยนะครับตะคานท่านไปบุรีรัมย์เมื่อวานนี้ครับลูกชายมารับไปทำไอ้ธกสครับทำบัตรธกส เดินทางไปบุรีรัมย์ไปกลับร้อยร้อยร้อย สองร้อยกิโลนะครับไปร้อยหนึ่งร้อยกิโลมาร้อยกิโลครับ จากวัดท่าเรียบไปจังหวัดบุรีรัมย์ครับตาคานแกเดินทางไปผมเอาข้าวจี่ไว้ฝากท่านด้วยนะครับก้อนหนึ่งคนละก้อน นี่ข้าวต้มผมครับที่ผมบอกว่าขิงเยอะครับแล้วก็ต้นหอมผักชีเยอะมากครับ แล้วพริกไทยแต่ผมสะจะไม่ใส่น้ำส้มนะครับน้ำส้มแล้วก็น้ำปลาไม่ใส่ครับ แล้วก็พริกครับไม่ไม่ใส่นะครับใส่เป็นขิงแทน นี่ครับเช้านี้ครับผม
โรคภัย ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งความเพียรของโยมได้ นี่ครับ โยมแม่แดง รังสี โรคมะเร็งก็ไม่สามารถหยุดยั้ง โยมได้ครับผม นี่ครับ เป็นภาพที่ผมดูแล้วมีความสุขมากครับ ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโย ได้ถ่ายวิดีโอเผยแผ่ให้แก่ ผู้ใฝ่ในบุญในกุศลทุกท่านได้ดูได้ชมครับ นี่ครับ ผมถ่ายไปผมก็มีความสุขไปนะครับแล้วผมได้เผยแผ่ไป แล้วผมก็ได้เอาดนตรีดนตรีธรรมะ ของเนรัญชรามาใช้ครับ
โรคภัย ไม่สามารถที่จะหยุดยั้ง
ผมต้องขออนุญาตด้วยนะครับเนรัญชราครับผม
ความเพียรของโยมได้
ที่ขอเอาดนตรีของท่าน
นี่ครับ
เป็นดนตรีธรรมะครับดนตรีผู้ใฝ่ในบุญในกุศลครับผม
โยมแม่แดง รังสี โรคมะเร็ง
ขออนุญาตเอามาใช้นะครับในวิดีโอ
ก็ไม่สามารถหยุดยั้ง
เผยแผ่เป็นวิดีโอของคนบุญโดยตรงครับผมเป็นภาพที่ผมดูแล้วมีความสุขมากครับ
โยมได้ครับผม นี่ครับ
ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโย ได้ถ่ายวิดีโอเผยแผ่ให้แก่ ผู้ใฝ่ในบุญในกุศลทุกท่านได้ดูได้ชมครับ นี่ครับ ผมถ่ายไปผมก็มีความสุขไปนะครับแล้วผมได้เผยแผ่ไป แล้วผมก็ได้เอาดนตรีดนตรีธรรมะ
ไปเข้าปริวัติกรรม
ของเนรัญชรามาใช้ครับ ผมต้องขออนุญาตด้วยนะครับเนรัญชราครับผม
มา จะแปดสิบป่าแล้วครับ ยังไม่เคยเจอ
ที่ขอเอาดนตรีของท่าน
อุบาสกอุบาสิกาโยมพ่อครัวแม่ครัวเยอะขนาดนี้นะครับ
เป็นดนตรีธรรมะครับดนตรีผู้ใฝ่ในบุญในกุศลครับผม
มาร่วมกันทำข้าวต้มยาคูตั้งแต่ตีสองกว่าๆครับนี่ครับ
ขออนุญาตเอามาใช้นะครับในวิดีโอ เผยแผ่เป็นวิดีโอของคนบุญโดยตรงครับผม
นี่ครับมีทั้ง โยมผู้ชายโยมผู้หญิงครับมีแต่รถโยมทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ มาตั้งแต่นู้นตีสองกว่าๆครับตีสองครึ่งครับ เสียงก้อมแง้มก้อมแง้มกันแล้วคุยกันแล้วครับนี่ครับ เมนูในแต่ละวันก็จะมีหลากหลายนะครับ ทั้งผัดมาม่าทั้งข้าวจี่ครับนี่ครับ แล้วโยมโยมผู้ชายก็มาเยอะนะครับนี่ครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคมนะครับ อีกสามวันก็จะปีใหม่แล้วครับนี่ครับ โยมชาวบ้าน หนองว่าใหญ่ ทั้งสองหมู่สามหมู่นี้โอ้ ไม่เคยเจอนะครับ ว่าจะ <laughs> มาร่วมกันเอาบุญเยอะขนาดนี้แล้วเขาไม่ได้จ้างกันนะครับ นี่เขามาด้วยใจกันนะครับนี่ครับ พระลูกกรรมก็จะมานั่งที่นี่นะครับนี่ครับ นั่งรับข้าวต้มที่นี่นะครับ ดูโยมเยอะแยะเลยครับ ดูครับ เยอะแยะมากมายครับ แล้วโยมผู้หญิงก็ยืนย่างข้าวจี่อยู่ครับนี่ครับ ผมไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้นะครับดูจะกลัวจะไม่เหมาะนะครับนี่ครับ กำลังย่างข้าวจี่กันเต็มเลยครับดูครับ นี่ครับ
อารมณ์สงบหายาก นัตถิสันติปรมังสุขังสุขอื่นเสมอด้วยความสงบไม่มีพระพุทธองค์ตรัสไว้เพราะฉะนั้น
นะครับ
ถ้าเราทรงอารมณ์สงบของเราไว้
และอีกกลุ่มหนึ่งก็นู่นยืนคุยกันอยู่ที่นู่นครับนี่ยืนรอเสิร์ฟข้าวต้มกันครับใต้หอระฆังครับครับ
ถ้าเราเครียด
เช้านี้ วันที่ยี่สิบแปดธันวาคมครับนี่ครับ วันนี้เอาข้าวจี่มาเยอะหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ขิงดองมาเยอะครับต้นหอมผักชีครับ ที่นี่เขา มีเยอะครับ ญาติโยมเอามาทำบุญเพราะว่าเขาปลูกเองครับ นี่ครับ เช้าวันนี้ครับ วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับอีกสามวันก็ปีใหม่แล้วเปลี่ยนพศแล้วครับ ป่าปริวาสกรรมวัดท่าเรียบ ครับผม ที่ผมเอามาเยอะอย่างนี้เพราะว่าจะไปเผื่อโยมด้วยครับนี่ครับ จะเอาไปเผื่อโยมเพราะว่าโยมบางครั้งก็ไม่พอนะครับญาติโยมอุบาสกอุบาสิกา ที่มาในสายผมเนี่ยครับบางครั้งก็ <laughs> อาจจะไม่ถึงนะครับเพราะว่าต้องรับหลังพระคุณเจ้าครับนี่ครับ บางท่านก็อาจจะเอาไปเยอะผม จะประมาณ ชิ้นสองชิ้นครับแล้วก็จะไปให้โยมครับผม นี่ครับ อันนี้หลายท่านสงสัยนี่สมอนะครับนี่ปลาบองครับอันนี้พริกเกลือครับนี่อันนี้ผมจะมีไว้นะครับ ไว้เขาเรียกว่าเป็นปรมัตถ์ครับผม เพราะว่าที่นี่มีเยอะครับผม
เป็นวันตาย นี่เรื่องของกรรมชั่วอย่างพระเทวทัตวิบากผลแห่งกรรมเป็นยังไง
นี่ครับ ที่ทำ กับข้าวของโยมพ่อสวัสดิ์กับแม่แดงเนาะ
พระเทวทัตตายแล้ว
เพราะว่าท่านมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัว
ไปตกในอเวจีมหานรกเพราะกรรมที่
ต้องมาทำเองครับเพราะว่า
พระเทวทัต
เผ็ดไม่ได้เค็มไม่ได้ครับ
หวังจะปลงพระชนพระพุทธเจ้ากลิ้งก้อนหินทับฝ่าพระบาทของพ่อพระโลหิตยังไม่พอนะ
ผงชูรสก็ไม่ได้ครับนี่ครับ พ่อบ้านมาทำให้แม่เพราะว่า แกเป็นโรคมะเร็งครับ
พระเทวทัตยัง
ระยะที่ สามจะขึ้นระยะที่สี่แล้วท่านก็มารักษาตัวด้วยการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา
ยุยงพระสงฆ์ให้แตกแยกจากกันสั่งพระอานนท์บอกอานนท์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสงฆ์บริวารจะไม่ร่วมทำสังฆกรรม
ตอนนี้เชื้อมะเร็งหายแล้วครับนี่ครับ ท่านก็เลย มา
เข้ารวมกับพระพุทธเจ้าแวกอยู่เป็นแผนกแผนกแผนก
เข้าปฏิบัติธรรมเรื่อยๆครับนี่ครับ นี่ครับมาสองป่าแล้วครับก็มานั่งดูแลกันอย่างนี้ครับพ่อบ้านกับแม่บ้านครับ
สงฆ์ ประกาศให้อธิษฐานจำนวนสังฆเภทกรรมหนักฆ่าพ่อฆ่าแม่ฆ่าพระอรหันต์ทำโลหิตอุปบาท
ชายเทวดาอยู่คู่กับหญิงเทวดาครับนี่ครับ นี่ครับก็จะกินแบบจืดๆอย่างนี้ครับนี่ครับ
กรรมนั้นเรียกว่าสังฆเภทโทษหนักตกอเวจีมหานรกดูที่พระเทวทัตนี่เลยญาติโยม
นี่ครับ เอ่อ
แม้คนอื่นจะไปอุทธรณ์ฎีกาขอร้องฟ้องร้องขึ้นลงขึ้นศาลหลักบุญหลักกุศล การจะทำบุญ
วันนี้จะได้พาอุบาสกอุบาสิกาขึ้นไปชมอุโบสถหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปี เอ่อซึ่งอุบาสิกาก็อยากให้พาเข้าไปชมเนาะพอเห็นในคลิปของพระอาจารย์แล้วปะพวกเราเดินเป็นเป็นแถวไป เออจะพาไปเปิดอุโบสถให้ชมด้านใน เออเข้าไปกราบพระด้านในอุโบสถเก่าแก่ เออซึ่งกรมศิลปากรก็ได้ขึ้นทะเบียนแล้วเออเป็นมรดกของไทยแล้วแหละประเทศไทย นี่ครับ จะพาอุบาสิกาอุบาสกไป
ธรรมของสัตบุรุษไม่เข้าถึงความเลิศเกิดเห็นเอง ดีกว่ากายชายหญิงแม้สะสม
รอยายหนึ่งเข้าห้องน้ำอยู่ เออจะพาอุบาสิกาไปไปไปเข้าชมเนาะอุโบสถเก่าแก่ ของวัดท่าเรียบของเรา นี่ครับ ในสายของพระอาจารย์สมบัติฐานิโยครับจะพาอุบาสิกาครับในสายของผมนี่แหละครับเข้าไปชมด้านในอุโบสถครับผมนี่ครับ
นี่ครับ ผม
ต้องเห็นโทษเบื่อหน่ายในทุกข์ในนาย
อ่า
มันจึงจะหนีกองทุกข์ได้ แต่ถ้าตราบใดเรายังไม่รู้โทษใน การเวียนว่ายตายเกิด เราก็จะหนีจากกองทุกข์นี้ไม่ ได้ใจจะไม่สามารถสลัดออกได้ แต่ถ้าบุคคลผู้สลัดออกจากกามได้แล้วทั้งหมด แล้วพระองค์ก็มานั่ง
เอ่อถอดรองเท้าไว้ด้านล่าง
ที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ในปฐมญาณนั้นพระองค์ได้ บรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณอันเป็นเหตุเครื่องระลึกถึงชาติหนหลังได้ เกิดเป็นอะไรไปเป็นอะไรมาจากไหนรู้ได้
ขึ้นไปกราบพระเลยไปนั่งเป็นระเบียบเรียบร้อย
ด้วยอานุภาพแห่งปุพเพนิวาสานุสติญาณ
วันนี้วันที่ยี่สิบแปด ธันวาคมแล้วส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เป็นปฐมญาณตอนนี้ยังไม่เป็นปฐมญาณนะ พอเข้าสู่ญาณที่สองเรียกว่ามัชฌิม่ญาณ
อุโบสถ เก่าแก วัดท่าเรียบ
พระองค์ได้บรรลุญาณที่สองเรียกว่าจุตูปปาตญาณ
ญาติโยมอุบาสิกามาปฏิบัติธรรม เข้าไปกราบ
ญาณที่เห็นความเกิดความตายของสัตว์ทั้งหลาย
กราบพระ ด้านในครับ นี่ครับ
จุตูมาจากภาษาบาลีว่าจุติแปลว่าตายว่าจุตูปปาตญาณ ญาณที่เห็นความเกิดความความตายของสัตว์ทั้งหลาย หรือจะเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ปัจจยาการตา ว่าธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุนี้ นะ ธรรมที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุท่านจึงเรียกว่าอิทัปปัจจยตา หรือจะเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า ปัจจยาการเอาปัจจยาการ สองอิทัปปัจจยตา สามปฏิจจสมุปบาท แปลว่าธรรมที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยนี้มันเป็นสิ่งที่
ขยายแล้วไป
ต่อ
ใส่กรอบมาให้แล้วพระอาจารย์
เอาเอาเอาหน้ากากออกโยมพ่อโยมแม่เออเอาหน้ากากเอาเด้อใครมีหน้ากากอนามัยเออ เอาเด้อ บันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกนี่ท่าพนมครับ อ่าท่าพนม แล้วก็ท่าเอามือวางหน้าตักครับ อ่าด้วยความเรียบร้อย นี่ครับ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกเป็นภาพแห่งคนบุญครับผม ได้ ฮะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาก็ก็เฟซผาอาจารย์ก็ได้เอาก็ไอ้ YouTube ผาอาจารย์ก็ได้เหมือนกัน เออเออโอ้ยงามแรงเออ นี่แหละอุโบสถหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปีก็เป็นบุญเนาะปีนี้ที่พระอาจารย์สมบัติฐานิโยได้นำพาอุบาสิกาอุบาสกมาจากหลายสถานที่จากจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์ เออมาปีนี้ก็ได้ อาจจะเออ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ญาติโยมทุกคนเนาะมีสุขภาพที่ดีพลานามัยที่สมบูรณ์มีความสุขความเจริญ เจริญไปด้วยคุณพระพรใจทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติคิดหวังในสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ จงพันสำเร็จจงพันสำเร็จจงทุกคนทุกท่านเทอญเสร็จแล้วเสร็จแล้วเออเออ โยมเคยขึ้นมาสักทียังนี่โอ้ ครั้งแรกนี่เอออ้าวเป็นบุญเป็นบุญอ่ะอ่าอ่าไปแล้ว
ผ่านยังด้วนบ้านนี้
อ่าค่อยๆลงเด้อผู้เฒ่าผู้แก่
ผู้ใดปรารถนาผู้นั้นชื่อว่าความทุกข์ยินดีในทุกข์ ส่วนพระอริยบุคคลทั้งหลายผู้เห็นโทษ หรือบุคคลผู้เจริญวิปัสสนาเข้าถึงความแก่กล้า
เก่ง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 ใหญ่เลย
เห็นโทษในการเวียนว่ายตายเกิด
เก่งแล้วเก่งแล้ว
เห็นโทษในความแก่เห็นโทษโทษในความจากทุกข์ไม่มี
อ่า
สาธุสาธุเออ
อะไร นอกจากทุกข์ไม่มีอะไร
เป็นบุญเป็นบุญ ในชีวิตหนึ่งญาติโยมอุบาสิกาบางคนไม่เคยเข้ามาเลยนะ มาอยู่บ้านนี้สามสิบปีแล้วเพิ่งเข้ามาครั้งแรกนี่แหละ
เบื่อหน่ายในโลกในงาน ท่านเหล่านั้นจึงกล่าวเสนอเพื่อความพ้นทุกข์
เอออนุโมทนาสาธุเด้อนี่เออ เออสาธุสาธุนี่
แม้จะเป็นกองเล็กกองน้อยกลิ่นเหม็น ขึ้นชื่อว่าธรรมะ
นี่ครับ ออกมาแล้วออกมาแล้วยิ้มแย้มแจ่มใสกันมีบุญครับ บางคนมาอยู่หมู่บ้านนี้สามสิบปีแล้วไม่เคยเข้าด้านในเลยครับนี่ครับ อุโบสถด้านใน นี่ครับ
เดี๋ยวเราก็ไปบูชาข้าว เป็นแถวเป็นแนวกัน
และแล้วก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกอีกสักภาพหนึ่งนี่ครับ ภาพหมู่เนาะ ญาติโยมหลายจังหวัดหลายสถานที่มาเจอกัน
นี่แหละคือคนอิ่มบุญครับนี่ <laughs> ถ่ายภาพให้แล้วเดี๋ยวพระอาจารย์สมบัติก็จะไปอัดกรอบครับ อัดกรอบก็คือ เอ สี่ ครับที่ผมอัดกรอบต้องเคลือบก่อนนะครับ เคลือบก่อนแล้วสีมันจะสวยแล้วก็มันจะทนดีครับนี่ครับ นี่ครับคือหน้าตาของคนอิ่มบุญนะครับ ในสายของพระอาจารย์สมบัติฐานิโยครับผม นี่ครับ
ชีวิตพระ อิสระไม่มีคู่ การเป็นอยู่ก็ง่ายๆอย่างที่เห็น แต่มากล้นด้วยคุณค่าถ้าอยู่เป็น ไม่ลำเค็ญเป็นขี้ข้าหาเลี้ยงใคร
เรียนรู้เข้าเพิ่มเติมไป
อย่าสึกไปให้เขาด่านะท่านเอ๋ย
เข้าก็ได้ ขายบริการไปก่อน
ถึงไม่เคยอดทนไว้รอชาติหน้า
รับปากจากกัน
ในชาตินี้ถวายให้พระสัมมา
ศาสนาพุทธของเฮาบ่มีได้
หวังไว้ว่าพบทางสุขพ้นทุกข์เอ่ย
มันตายแล้วเฮาก็ได้เรียนกัน ทำบุญอุทิศให้เออทำบุญอุทิศหา เออทำบุญหา ที่ได้ก็ได้เออไปอยู่ตามผล กรรมของการกระทำ
เพลวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบแปดนี่ครับ <laughs> อ่อมครับอ่อมไก่ครับ กับปลาปลาสับแล้วก็น้ำพริกครับแล้วก็มีขาไก่ ชุบแป้งทอดขาหนึ่งครับ แล้วนี่ครับที่ขาดไม่ได้คือสะเดาครับ ดอกสะเดาลวกครับ แต่วันนี้มันมีแบบนี้ด้วยครับนี่ครับผมไม่เคยเจอนะครับนี่ไม่ค่อยเจอแล้วก็มีโกโก้อะไรนี่ครับลูกอมไม่เคยไม่เคยเห็นนะครับลูกอมที่จะเอามาวางในผาแล้วก็มีอันนี้ครับถั่วตัด นี่ครับ แล้วก็มีขนมแล้วก็มีส้มลูกหนึ่งครับ นี่ครับแค่นี้วันนี้ครับตอนเพลวันนี้ครับนี่มื้อเพลนะครับวันนี้วันนี้ไม่มีไอศครีมนะครับนี่ครับ นิดเดียวครับ ข้าวก็ทัพพีครึ่งครับประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็อิ่มแล้วครับผม วันนี้ลมแรงมากนะครับวันนี้ครับ นี่ครับ พัดเต็นท์ปลิวเลยครับนี่ครับ ประมาณเที่ยงวันที่ยี่สิบแปดนะครับวันนี้ลมแรงมากเลยครับที่ป่าปริวาสกรรม เมื่อคืนนี้เหมือนฝนจะตกครับ ผมเลยต้องเอาผ้าเต็นท์มาคลุมอีกชั้นหนึ่งครับเพราะว่าผ้าเต็นท์ที่เคลือบตัวนี้มันรั่วครับ นี่ครับก็คือหมดอายุการใช้งานครับตัวนี้ครับ มันจะรั่วฝนรั่วได้นะครับ ฝนทะลุได้เลยเอาผ้าเต็นท์อีกชั้นหนึ่งมามุงครับ ครับนี่ครับ ดูสิครับวันนี้ลมแรงมากครับ แต่ก็มีแดดนะครับยี่สิบกว่าองศาครับตอนนี้ครับ นี่ครับนี่ต้นพะยูงนะครับนี่ใหญ่มากครับ น่าจะอายุเยอะแล้วครับนี่ครับ ไม้พะยูงต้นพะยูงแล้วก็มีผึ้งครับ ผึ้งหลวงอยู่ด้านบนครับ ผึ้งหลวงครับ ผึ้งหลวงโน่นนนครับ นู่นครับ นู่นครับผึ้งเขาอยู่ตรงโน้นครับนะ นี่ครับผึ้งเขาอยู่ตรงนี้ครับลมแรงมากครับดูครับ ดูลมพัดผึ้งครับ <laughs> ผึ้งมันจะร่วงครับนี่ รังใหญ่มากครับนี่ครับ ลมแรงมากครับตอนนี้ครับ นี่ครับ ลมแรงมากครับตอนนี้ครับ ลมลมพัดแรงมากครับตอนนี้ครับ
อีกสองวันก็จาก วัดท่าเรียบแล้ววันนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบวันที่สามสิบก็ออกอาพานครับก็เดินทาง กลับบุรีรัมย์ครับผมครับ นี่ครับ โอกาสหน้าเราไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้มาอีกไหมครับ นี่ครับก็ร่มเย็นดีนะครับ ถ้าไม่กวาดใบไม้เผาครับนี่ แต่สำหรับตรงนี้ผมมาอยู่ ตั้งแต่วันที่สิบหกครับ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดก็สิบกว่าวันครับเริ่มมีใบไม้หล่นลงมาครับ ตรงนี้ครับ แต่ก็มีญาติโยมนิมนต์ข้ามปีนะครับนิมนต์ผมไว้ข้ามปีแต่ผมไม่รับปากครับ เห็นหน้าก็คือมาถ้าไม่เห็นก็คือไม่ได้มาครับผมปีหน้าครับผม ยังเวเสวตี คบคนเช่นไรย่อมเป็นคนเช่นนั้นอเสวนาจะพาลานัง ไม่คบคนพาล การมีมิตรที่ดี ชักนำ ไปสู่ทางที่ดี ชีวิตจะพบแต่ความสุข เหมือนพระอาจารย์สมบัติฐานิโย ได้มีสามิตร มากหน้าหลายตา แล้วก็มีญาติโยม ซึ่งเป็นญาติธรรมไม่ว่าจะเป็นอุบาสกอุบาสิกา ในสายพระอาจารย์สมบัติฐานิโย บางคนบางท่านมีโรคภัยไข้เจ็บประจำตัว โรคร้ายแต่ก็ไม่สามารถ จะหยุดยั้ง ในการมาร่วมงานประพฤติปฏิบัติธรรมหรือว่าปริวาสกรรมของคณะพระสงฆ์หมู่ใหญ่ได้ ท่านก็ยังเดินทางมา ถุงยาโอ้เยอะแยะมากมาย ยาก่อนอาหารยาหลังอาหารยาก่อนนอน ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงมีถุงยาใหญ่ๆทั้งนั้น แต่ท่านก็ยังเดินทางมาเพราะว่าจิตใจของท่านใฝ่ในบุญในกุศล มาเห็นหน้าค่าตากันไม่ได้เห็นกันเกือบจะปีหนึ่ง ก็ดีใจมีความสุข นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินไป ทางที่เราผ่านมา อาจจะไม่ราบรื่น อาจจะไม่ดีพอ แต่เส้นทางที่เราจะเดินต่อไป คือทางแห่งบุญกุศล คุณงามความดี สองคนพาไป คือบุญและบาป แต่เราจะเลือกหนึ่งคนพาไป คือบุญกุศล ไปสู่เส้นทางที่ดี ทางต่ำมีสี่ทางดีมีสาม เราเลือกเอาทางดี กลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ไม่พิกลไม่พิการพร้อมกับโภคทรัพย์ ทรัพย์สมบัติหรือว่าอาการครบสามสิบสอง ขอให้เราได้เจอกับพระพุทธศาสนาอีก เราก็จะได้ร่วมกันสวดมนต์เจริญจิตภาวนา เดินจงกรม สำหรับวันนี้ก็ขอโมทนาบุญกับศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่าน ในสายพระอาจารย์สมบัติฐานิโย ขอให้มีสุขภาพที่ดีมีพลานามัยที่สมบูรณ์ แล้วก็ส่งบุญต่อไปหาศรัทธาญาติโยมที่เข้ามาดู แล้วก็ พระคุณเจ้าด้วยหรือว่าครูบาอาจารย์ที่เข้ามาชมวิดีโอคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกๆท่าน จงมีสุขภาพที่ดีพลานามัยที่สมบูรณ์ ขอให้มีแต่ความเจริญเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปจงทุกคนทุกท่าน เทอญ